ซุปคอนเหรอ อ่า
อย่าลืมฟังผู้บัญชาการนะครับ
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเอา อ่า เอ็ม สี่ กับเจ็ดร้อยมาแถวนี้นะมาแถวเนินตรงเนี้ย แล้วก็ อี ห้า อี ห้า มาตรงนี้ครับผมแล้วก็ เอ เจ็ด มามาตรงนี้ครับ เอ เจ็ด มามาตรงนี้แล้วก็ อีกอีกสองสามคันมาตรงนี้ครับผมสามคันตรงนี้
อีร้อยให้ไปเต้นตรงไหนครับ
มามากับ S อ๋อ อี ร้อยมาตรงนี้ครับผม อี ร้อยมาตรงนี้ อี ร้อยมาตรงนี้ อ่า เอ เจ็ด สามคันนะเข้า
ตรงนี้ เอเจ็ด กี่คันสามคันนะครับโอเค
ครับผมเข้าตรงนี้
แอลเจ็ด ไปหนึ่งคันนะครับขออีกสองคันตามมาหน่อยครับ
อย่าอย่าอย่าเข้าลึกอย่าเข้าลึกยึดแถวนี้ไว้แถวนี้ไว้ ยึดแถวนี้ไว้ให้ได้ ไปไปไว้ระวังซุปคอนนะระวังซุปคอน
เดี๋ยวนะ
แล้วเดี๋ยวเอ่อให้อีร้อยเดินมาแถวนี้ก่อนให้อีร้อยมาเปิดอ๋อเอาในเมืองก่อนนั้นนั้นในเมืองก่อนไปไป เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เดินมานี่ครับผม เอ็ม สี่ เดินมานี่ ใจเย็นๆนะยิงคันเดียวกันก่อน ส่วน อี ห้า อี ห้า มานี่ครับผม แล้วก็เจ็ดร้อยกลับมา อี ร้อยกลับมากลับมาช่วยแคปครับ ระวังด้านนอกยิงนะ ยิงยิงคันเดียวกัน เออขอโทษครับขอโทษ อ่า เอ เจ็ด เอ เจ็ด สาม เอ เจ็ด ตรงเนี้ยสองคันตรงเนี้ยลงลงมานี่ครับลงมานี่ เอ เจ็ด เอ เจ็ด ลงมานี่ครับผม เอเจ็ดลงมานี่
เหลือคันเดียวแล้วอ่ะสองคันไปแล้วอ่ะ
สองคันสองคัน
เดี๋ยวผมรอนะมาไปพร้อมกันไหม
อ่าคุณคุณเคน อ่า เอ เจ็ด นี่
ขอเอเจ็ดสองคันมาได้ไหมครับ
แต่กำลังไปครับผม
โอเคเดี๋ยวผมรอนะเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ครับ
ขอเอเจ็ดมาตรงนี้ครับอีกสองคันครับ โอเคหนึ่งคันมาแล้วครับขออีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งครับอีกคันหนึ่งครับเอเจ็ดขาดอีกคันหนึ่งครับ
คุณตาตองตาตอง ตาตอง ตาตองไปไหน ตาตองตาตอง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอครับรอครับรอรอก่อนครับรอก่อนรอก่อน
อีร้อยอีร้อยเดินมานี่อีร้อยเดินมานี่อีร้อยเดินมานี่ครับผมเดินมานี่อีร้อยเดินมาตรงกลางนี่
รอแต่เกาะเนี่ย
เดินมากลางเดินมากลางอีร้อย อีห้าไปเลยอีร้อยอีห้าไปบ้านเขาเลยครับผมอีห้าไม่ต้องจอดครับ อีห้าไปยิงหลังเลยเดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอเจ็ดพร้อมไหมตะเกาะ
เดี๋ยวไอ้เจ็ดลงนี้แล้วก็อีห้ามายิงหลังเขาเลยนะไป
โอเคเอเจ็ดพร้อมนะครับไปแล้วครับไปแล้ว
ไปไปไป ตาตองน้ำเลย อีห้าไปยิงด้านหลังซุปคอนเลยครับผม ไอ้เจ็ดเคลียร์ซุปคอนเลย
ตนเห็นนะครับตนเห็น
เฮียยิงหลังเลยนะเฮียเดินไปยิงหลังเลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ซุปคอนเคลียร์เรื่อยๆหามุมยิงหามุมยิง
โอเคได้ครับ
กระตุกจัด อีห้าเดินมาเลยครับ อีห้าเดินมาเลย เอเจ็ดสองคันขึ้นขึ้นไปเอาอ้อมหลังเลยใครเลือดเยอะอ้อมหลังไปซุปคอนเลย
โอเคได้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 
เข้าหลังซุปคอนเลยใครเลือดเยอะไปเลยไปเลยเข้าหลังซุปคอนเอาเราเอาพันหนึ่งก่อนเอาเลือดพันหนึ่งก่อน
เดี๋ยวผมไปผมไป
เข้าหลังมันเลยครับไอเรากดสู้เขาไม่ได้
โอเคได้ได้ได้
เอาคันเดียวกันคันเดียวกันยิงคันเดียวกันเลือดสี่สิบเอ็ดครับ
เลขสี่สิบเอ็ดคันหนึ่งครับเลือด
ตาตาตองตาตองมาด้วยตาตอง
เลือดเสียเลือดเสียเลือดเสียโอเค
เอาเอาพันร้อยครับพันร้อยพันร้อย
รอก่อนโอเคครับ
ตาตองต้องไปเอาซุปคอนก่อนนะคือกระตุกจัด